เรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ประธานที่ประชุม ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ผู้บังคับบัญชา และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรขอรายงานผลการปฏิบัติงานในห้วงเดือนพฤศจิกายน ตามระเบียบวาระที่ 4 ดังนี้ 4.1 ภารกิจถวายความปลอดภัยในพื้นที่ ไม่มี 4.2 ภารกิจรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญในพื้นที่ ไม่มี 4.3 เรื่องงานความมั่นคงและความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่สำคัญและส่งผลกระทบต่อการรักษาความสงบเรียบร้อย ไม่มี 4.4 คดีอุกฉกรรจ์และน่าสนใจ ไม่มี 4.5 ผลการปฏิบัติของหน่วยในสังกัดตำรวจภูธรภาค 3 ในส่วนที่เกี่ยวข้องตามข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชาในการประชุมบริหารภาค 3 ครั้งที่ผ่านมา ตามนโยบายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับรองผู้บังคับการถึงสารวัตร วาระประจำปี 2566 ให้เกิดความโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมและเป็นไปตามพรบตำรวจแห่งชาติ ในการนี้ท่านผู้บังคับการท่านรองผู้บังคับการได้ตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาคุณสมบัติพร้อมสัมภาษณ์เป็นรายบุคคล โดยให้ลำดับความสำคัญในการพิจารณาตามแนวทางและนโยบายของผู้บังคับบัญชา เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ท่านผู้บังคับการท่านรองผู้บังคับการพร้อมด้วยหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรในสังกัดหัวหน้างานจราจรหัวหน้างานสอบสวนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่งานจราจรและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องจำนวน 130 นายร่วมฝึกอบรมแนวทางการออกใบสั่งตามพรบว่าด้วยการปรับเป็นพินัย การจัดกิจกรรมแข่งกีฬาสานสัมพันธ์เพื่อเสริมสร้างสุขภาพตามนโยบาย เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ข้าราชการตำรวจในสังกัดและนักกีฬาร่วมพิธีเปิดและปิดการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรประจำปีงบประมาณ 2566 และการขับเคลื่อนตามนโยบายการป้องกันเหตุทะเลาะวิวาทในสถานศึกษา ทั้งนี้ท่านผู้บังคับการได้สั่งการให้ทุกสภ.ในสังกัดจัดอบรมโครงการป้องกันทะเลาะวิวาทในสถานศึกษาสอบถามข้อมูลและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการหาแนวทางหรือมาตรการร่วมมือกันในการระมัดระวังป้องกันเหตุวัยรุ่นหรือนักศึกษาทะเลาะวิวาทตลอดจนปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สถาบันการศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดภัย 4.6 ผลการดำเนินการตามวิสัยทัศน์ของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 บังคับใช้กฎหมายป้องกันปราบปรามอาชญากรรมสร้างความเป็นธรรมและความสงบสุขให้สังคม โดยท่านผู้บังคับการได้สั่งการให้ทุกสภ.ในสังกัดลงพื้นที่สืบสวนหาข่าว ป้องกันเหตุกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพที่จะออกอาละวาดตระเวนลักขโมยข้าว และเครื่องจักรกลการเกษตร ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนี้ ทั้งนี้ได้เน้นย้ำให้ดูแลข้าวเปลือกของชาวนาที่เก็บเกี่ยวแล้วนำไปตากตามถนนหรือสถานที่ต่างๆ ออกประชาสัมพันธ์และป้องกันเหตุเกี่ยวกับทรัพย์ เกี่ยวกับอุบัติเหตุทางถนนกับประชาชนที่นำข้าวเปลือกมาตากตามถนน หรือลานตากข้าว การขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องในโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติการพัฒนาชุมชนให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้รวมถึงให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนป้องกันปราบปรามปัญหายาเสพติดในชุมชนให้หมดไป 4.7 นำเสนอเหตุการณ์หรือผลการดำเนินการที่สำคัญที่เห็นควรเป็นตัวอย่างหรือกรณีศึกษา เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยส่วนราชการฝ่ายปกครอง ทหาร ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมพิธีปล่อยแถวเปิดปฏิบัติการคิกออฟตามนโยบายการจัดระเบียบสังคม และปราบปรามผู้มีอิทธิพล และต่อเนื่องไปจนถึงการเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินการ ป้องกันและปราบปรามผู้มีอิทธิพลครั้งที่ 1/2567 โดยมีนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน ณ อาคารดำรงราชานุสรณ์ กรุงเทพมหานคร ในส่วนของการขับเคลื่อนงานจิตอาสา ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรมีการขับเคลื่อนงานจิตอาสาครบในทุกมิติ อาทิเช่น กิจกรรมจิตอาสาเฉพาะกิจ ท่านผู้บังคับการได้สั่งการให้ข้าราชการตำรวจในสังกัด ชุดจิตอาสา ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาเฉพาะกิจดูแลผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ โดยทำการมอบสิ่งของและพร้อมสนับสนุนให้การช่วยเหลือในทุกๆด้าน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิตของผู้ป่วยและครอบครัวต่อไป และผลการดำเนินการด้านสวัสดิการของท่านผู้บังคับการ โดยได้จัดให้มีโครงการอาหารกลางวันตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรในวันจันทร์ อังคาร พุธ เพื่อสนับสนุนให้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัด เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย และขับเคลื่อนตามนโยบายในการดูแลสวัสดิการของกำลังพล ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ